สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Idle Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ ในคลิปนี้เนี่ยอยู่กับการอัปเดต patch ฉลองครบรอบ 1 ปีนะ ก็มีระบบต่างๆนะครับรวมถึงตัวละครใหม่ๆเนี่ยเข้าเกมมาเยอะมากเลยครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะงงงวยกันพอสมควรนะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพามาดูในส่วนของตัวละครก่อน แต่ในส่วนของระบบต่างๆเนี่ยอาจจะยัง confirm อะไรมากไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องขอไปทำการบ้านเพิ่มเติมก่อนนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอฝากสปอนเซอร์ครับสำหรับ LDplayer โปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์นะ ตอนนี้เนี่ยตัวเกม Seven Knights เนี่ยก็อัปเดตใหม่มาค่อนข้างลื่นเลยนะครับกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะ ใครเนี่ยที่หาโปรแกรมจำลองนะครับก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับ LDplayer มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ แล้วเพื่อนๆที่อยากจะเติมเงินผ่านร้านเติมเกมนะครับซึ่งเติมได้ถูกกว่าเราเติมเองนะ นี่เลย Elastic Shop ครับรับเติมเกมมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Seven Knights Idle Adventure 7 บาป Idle Adventure นะครับหรือเกมมือถืออื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้บริการได้นะ มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปครับทั้ง Facebook แล้วก็ Line @Elastic Shop เลยครับในส่วนของอัปเดตนะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะ ก็คือในส่วนของลูดี้ครับซึ่งเป็นตัวละครระดับ High Lord นะตัวแรกของเกมเป็นระบบใหม่ครับโดยเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถใช้ตัวละคร High Lord เนี่ยเข้าทีมได้เพียง 1 ตัวเท่านั้น แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมีแค่ตัวเดียวคือลูดี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็โยนเข้าตี้ได้เลยลูดี้นะครับจะเป็นกรอบสีรุ้งเลยนะลูดี้ครับระดับ High Lord เป็นตัวละครสายประชิดนะฮะเป็นสายตีใกล้นะไม่ใช่แทงแล้วแต่เขาแทงได้ครับการโจมตีธรรมดา 250%ครับไม่มีอะไรมากการโจมตี critical ของลูดี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ดูไม่ได้แรงนะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะมี buff ในตัวเองที่ค่อนข้างเยอะครับคือเขาจะเพิ่มโจมตีสุดท้ายได้เพิ่มความเสียหาย critical สุดท้ายได้ เพิ่มจุดอ่อนสุดท้ายได้ทำให้ตรงนี้ลูดี้ได้ตัวคูณเพิ่มครับมันก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าโจมตี 400%อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าค่าตรงนี้เนี่ยยิ่งเราเล่นไปนานมันจะยิ่งมีผลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตามการเติบโตของ ID นั่นเอง และยังสามารถฟื้นฟูตัวเองได้เมื่อโจมตีสำเร็จด้วยอีก 15% ของ HP ครับก็คือเป็นตัวละครที่ฮิลตัวเองได้ ต่อมาสกิลไม้ตายครับสกิล Active จะเป็นการเปิด buff 2 อย่างนะ ไม่มี damage นะครับสกิลนี้เป็นการเปิด buff buff แรกให้ตัวเอง buff ที่ 2 ให้เพื่อน buff ให้ตัวเองเนี่ยนะฮะมีโล่ 10 ครั้งทำให้สามารถกัน damage บอสได้ 10 ครั้งก็เอามายืนแทงบอสได้นะถ้าเป็นบอส stage เนี่ยส่วนมากจะตีช้าโล่ 10 ครั้งเนี่ยเหลือๆครับแล้วก็ยังมีดูดเลือดด้วยนะครับมี heal ด้วยทำให้เขาสามารถยืนแทงได้ระดับหนึ่งนะตรงนี้ใครที่ทำดาวไปสูงแล้วเนี่ยยืนแทงสบายๆครับแต่ตอนที่ดาวต่ำเนี่ย0ดาว1ดาวเนี่ยอาจจะต้องลอง test ดูนะเพื่อนๆที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ยอาจจะยืนไม่ไหวหรือเปล่านี่ต้องลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดดาวเยอะเนี่ยยืนได้แน่นอน นอกจากนี้ครับเขามีในส่วนของการต้านทาน critical 24% อันนี้ดีมากใน arena ครับเพราะว่า arena เนี่ยค่า cri มันไม่สูงมากนะพอเจอต้านทาน cri เนี่ยทำให้เราไม่ติดเลขสีเหลืองครับมันช่วยลด damage ได้เยอะมากๆนะต่อมาครับมีบรรเทา 24% บรรเทาเนี่ยคือคล้ายๆกับอัตราบล็อกของเกมภาคก่อนๆเราโดนโจมตีเนี่ยแล้วติดบรรเทาเนี่ย damage ที่เข้ามาเนี่ยมันจะเบาลงไป 30% นะต่อมาครับ buff ทีมแน่นอนว่า buff ทีมเนี่ยตัวเองก็ได้ด้วย buff ทีมเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มตัวคูณพลังโจมตีของการโจมตีแบบ critical เป็น 1.3 เท่า เอาง่ายๆก็คือเวลาเราตีติด cri ครับ ไอตัวเลขพลังโจมตีที่มันเอามาใช้บวกลบคูณหารกันเนี่ยในสูตรคำนวณเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปอีก skill นี้คือ skill เพิ่มพลังโจมตีครับ แต่เป็นการโจมตีแบบต้อง cri เท่านั้นถึงจะทำงานได้ ถ้าเป็นการโจมตีแบบไม่ cri skill ตรงนี้ก็จะไม่ได้คูณเข้าไปครับ อารมณ์เหมือนเพิ่มอีก 30% จากพลังโจมตีนั่นแหละ ต่อมาฮะ ลดความเสียหาย 30% ให้ทีมเลย ถ้าเอาเข้าใจง่ายๆ มันก็คือติดบรรเทา 100% เหมือนทั้งทีมติดบรรเทาตลอดเวลาคุณลด damage ไปเลย 30 เปอร์ แล้วก็ถ้าเกิดติดบรรเทาอีกก็คือลดเพิ่มได้อีกนะทำให้ตรงนี้เนี่ยช่วยทีมเราเนี่ยถึกขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ บวกกับการที่ลูดี้ก็มีเกราะด้วยอีก 10 ครั้งเนี่ยมันเลยทำให้ลูดี้เนี่ยพอเกราะแตกเนี่ยก็ยังสามารถยืนรับ damage ได้อีกระดับหนึ่งนะ พอทำดาวสูงๆเนี่ยน่าจะมายืนแทงในคอนเทนต์ทั่วๆไปได้เลย แต่ในคอนเทนต์อย่างฝันร้าย end game เนี่ยก็อาจจะต้องไปลองเล่นดูอีกทีหนึ่งนะ ผมเองก็ยังตอบตรงนั้นไม่ได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของลูดี้นะ ซึ่งเป็นตัวละคร High Lord นะครับที่มี skill buff ที่ไม่มีใครมีมาก่อนในเกม เป็นการเพิ่มพลังโจมตีแบบใหม่ที่ไม่ทับซ้อนกับการเพิ่มพลังโจมตีทำให้เนี่ยใส่เข้าทีมเนี่ยตีแรงขึ้นแน่นอนบิวนะครับก็ดาวเนี่ยคือกี่ดาวก็ใช้ได้เมื่อกี้ผมลองโยนเข้าไปแล้วใส่ลูดี้0ดาวเข้าทีมเนี่ยคือตี damage ทั้งทีมนะแรงกว่าการใส่ตัว DPS นะครับอย่าง Ace เนี่ยเลย <laughs> คือผมลองแทน Ace เข้าไปคือจบบอสเร็วขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้ลองเอามาใช้เป็นตัวแทงด้วยนะครับก็คือใช้งานได้ลูกเต๋าครับ High Lord นะครับจะปลดล็อกลูกเต๋าตอน1ดาวครบทั้ง7ช่องเลยนะถือว่าโกงมากๆครับเท่ากับว่าคุณสามารถใส่ลูกเต๋าอัตรา cri เนี่ยทั้ง7ช่องได้เลยตั้งแต่1ดาวนะแล้วก็1ดาวเนี่ยผมดูแล้วทำไม่ยากครับยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยคือได้แบบชิวๆเลยนะก็จะเป็นอัตรา cri นะครับเครื่องประดับครับก็จะแนะนำไปในส่วนของแม่นยำก่อนนะเพราะว่าจะช่วยในการทำ damage เพิ่มเติมได้แล้วก็ถ้าคุณเน้น PVE นะครับจะเน้นไปที่ความเสียหาย critical ครับแล้วถ้าเป็น PVP เนี่ยจะเน้นไปที่การต้านทาน critical ครับก็เลือกเอานะครับสุดท้ายคือต้องอัพทุกอย่างอยู่แล้วแหละนะแน่นอนว่าพอลูดี้มามี skill แบบนี้เนี่ยมันสามารถนำไปใช้งานได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร High Lord ตัวแรกผมคิดว่าลูดี้เนี่ยมาเป็นตัว High Lord สายถึกนะที่มี buff damage ด้วยนิดนึงเพราะว่าเกมเนี้ยมันเน้นในส่วนของการเล่น PVE เป็นหลักมันเลยมีความสำคัญในการต้องใส่ buff เพิ่ม damage เข้ามาในทีมด้วยแต่โดย character แล้วผมมองว่ามันมาเพื่อ buff ถึกให้ทีมนะในอนาคตเนี่ยตัว High Lord ใหม่ๆเนี่ยน่าจะมีตัวละครที่ boost damage ได้แรงกว่านี้แน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราเชลหรือว่าไอรีนอะไรพวกนี้นะน่าจะแรงกว่านี้ครับก็ตอนนี้มีลูดี้มาใช้ลูดี้ไปก่อนทีนี้ลูดี้ได้มาอย่างไรครับอ่ะขอแวะไปที่คอนเทนต์ใหม่ก่อนแล้วกันนะครับก็คือบังเหียนแห่งโชคชะตา คอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรมากครับ จริงๆเราเล่นง่ายมากเลย แต่ที่ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับเผื่อใครจะมาโฟกัสเพิ่มตัวละครเราตรงนี้การ์ดมี 3 ใบ ดาวคือจำนวนช่องที่เราเดินได้เหมือนเกมเศรษฐีครับ มันคล้ายๆการทอยลูกเต๋าแต่เป็นการใช้การ์ดแทน ถ้าเรากดอันนี้ก็จะเดิน 2 ช่อง กดอันนี้ก็เดิน 3 ช่อง กดอันนี้ก็เดิน 4 ช่องนะ แล้วแต่ละช่องเนี่ยมันจะมีสีอยู่ครับ ซึ่งสีแดงเนี่ยคือด้านซ้ายครับ สีแดงมี buff เพิ่มพลังโจมตีกับป้องกัน สีฟ้าโจมตีกับเลือด แล้วก็สีเขียวจะเป็นป้องกันกับเลือดนะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าอยากจะเล่นแบบละเอียดละเอียดหน่อยเนี่ยก็เน้นพลังโจมตีครับ คือสีแดงกับสีฟ้า อย่างที่ผมเดิน 2 ดาวนะครับ ก็ 1 2 มานะ ลงสีฟ้า เลเวลสีฟ้าจะเพิ่มขึ้นครับทำให้เราได้พลังโจมตีกับเลือดเพิ่มขึ้น อันนี้คือ codex นะทำให้ทั้งทีมเนี่ยเก่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกที่ buff สุดท้ายด้วย ใน patch นี้มีการขยายสเกลพลังแบบกว้างมากๆนะ เพราะว่ามีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็นการโจมตีสุดท้ายเลือดสุดท้ายแล้วก็ HP สุดท้ายเข้ามาทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นแบบเยอะมากๆครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆครับ 1 2 3 ไปเอาสีแดงเนาะผมก็เอาสีแดงต่ออ่ะย้ำสีแดงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ต่อไปก็ตีบอสนะครับเราจะเดินเลยไปเลยก็ได้นะ ซึ่งถ้าเราเดินเลยไปเลยเนี่ยจะเป็นสีแดงผมเดินเลยไปเลยแล้วกันจับจึ๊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 บอ่ะติดบอสนะครับมันจะเข้ามาที่การฉากสู้บอสเราก็จัดทีม PVE ที่เป็นทีมลุยด่านนะฮะ15 ตัวลงทีมได้เลยนะ ก็สามารถ Quick Battle ได้เลยครับ ผมขอ skip แล้วกันเนาะได้แต้มมาแต้มตรงนี้สามารถเอาไปอัพ skill พิเศษของลูดี้เพิ่มเติมได้ เราก็เล่นแบบนี้ครับวนไปเรื่อยๆครับจนจบรอบเนี่ยมันก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มเติมนะพอจบรอบปุ๊บนะครับมันก็จะมีการ gen ทรัพยากรเพิ่มเติมให้เรานะครับโดยตรงนี้เนี่ยมันจะอัพขั้นของทรัพยากรที่อยู่ตามฐานนะครับเพิ่มเติมนะ โดยแต่ละฐานเนี่ยที่เราเดินไปเนี่ยมันจะมีแถบเลเวลอยู่ แล้วก็ในแต่ละฐานเนี่ยมันจะมีการสร้างเหรียญนะครับเป็นแต้มไว้ซื้อของอีกทีหนึ่งเอาไว้นะแบบนี้ ทีนี้เนี่ยแต้มพวกนี้ใช้ทำอะไรครับก็มาที่ร้านค้านะหน้าร้านค้าเนี่ยจะมีแต้มตรงนี้แหละเราก็เอาแต้มตรงนี้แหละที่เราได้มานะครับมาในการซื้อของตรงนี้ โดยลูดี้เนี่ยเดี๋ยวพอซื้อไปเนี่ยมันจะมีการขยายราคาเพิ่มเติมนะ หาจากไหนเยอะขนาดนี้นะครับก็มาที่สายใยครับสายใยเนี่ยจะเป็นการลิงก์ข้อมูลตัวละครของลูดี้ร่างธรรมดานะใครที่มีลูดี้ร่างธรรมดาดาวเยอะๆเนี่ยจะได้แต้มเพิ่ม สมมติว่าผมรับมาสักหน่อยแล้วกันนะ10,000ใช่ไหม10,000โอ้มันมาหมดเลยนะโอเคไม่เป็นไร ก็ตรงนี้มี 50,000 เราซื้อ 3 ตัวนะครับเดี๋ยวซื้อ 3 ตัวก่อนนะ ปึ๊บไป ราคาจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,500 ครับมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะสูงสุดที่ 10 ขั้นนะครับก็น่าจะจบที่ 10 ดาวพอดีแหละน่าจะเป็นประมาณนั้น ส่วนเหรียญตราอันนี้นะครับผมสามารถเอามาใช้ในส่วนของการอัพความสามารถเพิ่มเติมของ ลูดี้ไฮลอดได้ครับที่ตรงกลางจอตรงนี้ครับจิ๊บเข้ามาจะมีการสุ่ม status นะครับคล้ายๆกับระบบลูกเต๋าเลยพอเราสุ่มออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นการรวบรวมความสามารถของเอฟเฟกต์3อย่างรวมกันนะ เช่น loop แรกเนี่ยผมผสมได้เป็นเพิ่มป้องกันสุดท้ายกับสายป้องกัน ส่วนที่2เนี่ยผมผสมได้เป็นอันนี้ครับคือเพิ่มพลังป้องกันนะสีฟ้านะด้านขวาเนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน ระดับสีฟ้าคือ rare ให้กับตัวละครสายฟังก์ชัน เราก็ไปรีไปเรื่อยๆนะครับ เอาแต้มตรงนี้แหละมารีหาเอา orb ที่เราต้องการ เช่น orb โจมตี orb ความเสียหาย critical หรือว่า orb แม่นยำนะ ก็จะเหมาะที่สุดกับการลุยด่าน หรือว่าเล่นคอนเทนต์ทั่วๆไปครับ จะแนะนำเป็นประมาณนี้ กลับมาที่ร้านค้าไฮลอดอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีแต้มที่เป็นแต้มขนนกนะ เป็นชิ้นส่วนแห่งเกียรติยศครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะ ที่เป็น codex ใหม่ครับ ก็มาที่ ด้านนอกนะ เข้ามาข้างนอกครับ แล้วก็เปิดที่ตัวละครมาที่ชื่อเสียงครับ ตรงนี้ตัวคอนเทนต์นี้จะใช้ในรูปของปีกนะครับ ทรัพยากรใหม่ที่เพิ่มมา แต่ว่าจำเป็นต้องเลื่อนขั้น High Lord ขึ้นก่อนด้วยนะ อ่ะงั้นผมแวะไปเลื่อนขั้น High Lord ลูดี้ขึ้นมาก่อนแล้วกันครับ เป็น 1 ดาวนะ ขึ้นมาปุ๊บครับผม แล้วก็มาที่ชื่อเสียงครับ จะสามารถอัพหน้าแรกได้แล้ว โดยเราสามารถกดไปเลยครับ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆเลยนะ พอเต็มหน้า1เนี่ยมันก็จะไปหน้า 2 หน้า 3 4 5 ไปเรื่อยๆ บางหน้าเนี่ยจะมีการ request นะครับว่าต้องเลื่อนขั้น High Lord ถึงระดับเท่าไหร่ก่อน ถึงจะมาอัพตรงนี้ได้ ในอนาคตถ้ามี High Lord หลายตัวเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในการรวมกันเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของตัวละครตัวแรกอย่างรูดี้นะครับที่เป็นตัว High Lord ตัวใหม่ครับ ทีนี้เรามาดูตัวละครต่อมาดีกว่าครับ ที่เป็นตัวไฮไลท์ของวันนี้นะก็คือเอลกานะครับผมเอลกานะครับเป็นระดับ legend นะรอบนี้มาแล้วร่างใหม่นะครับน้องเป็นสายระยะไกลนะแล้วก็อยู่สังกัดสถาบันเวทมนต์แล้วนะครับตัวเอลกามีการโจมตีธรรมดา 450% critical 450% และมี buff ตัวเองชื่อว่าเซเลบพร้อมกับมอบ debuff สึกกร่อนครับตัวสึกกร่อนเนี่ยก็คือ damage สถานะทั่วๆไปนะเหมือนเผาไหม้เลือดไหลเลย ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะ ส่วน buff นะครับน้องค่อนข้างตึงครับผม อันนี้ buff ตัวเองนะเอลกา buff ตัวเองน้องเนี่ยมี buff อัตรา cri buff อัตราจุดอ่อน แล้วก็ buff อัตราความเสียหายเพิ่มเติม หรือว่าเลขสีฟ้านั่นเองทำให้เนี่ยน้องเนี่ยมีความเสถียรในการทำ damage ค่อนข้างสูงนะ ส่วนไม้ตายครับก็ค่อนข้างดีเลยเริ่มมาเนี่ยกด buff ก่อน buff ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มแม่นยำให้กับทั้งทีมครับ 24% ดีมาก อันนี้รอคอยกันมานานแล้วนะ buff แม่นยำแบบกดใช้เหมือนเตียวเซียนเลย แล้วก็จะทำ damage 3,000%นะครับอาณาเขต 4 เมตร ก็ให้นึกภาพ skill แฝด skill เรกิงเลฟนะครับประมาณนั้นเลยครับผมพอโจมตีสำเร็จนะครับจะแบบ debuff แหลกสลายเพิ่มเติมอีก 10 วินาที โดยแหลกสลายเนี่ยนะครับจะเป็น debuff เหมือนกับของลิโป้นะครับที่ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 30%อันนี้ไป test มาแล้วนะครับเอลกากับลิโป้เป็นตำแหน่งเดียวกันนะ ใช้แค่ตัวเดียวพอได้ครับ ตัวไอคอน buff เวลาใช้งานมันจะขึ้นทั้งคู่นะ แต่ว่า damage ไม่เพิ่มนะครับ ก็ถ้าใครมีตัวละครเอลกาสามารถถอดลิโป้ออกได้แล้ว คุณก็ไปหาตัวแท้งตัวใหม่มาแทนลิโป้ซึ่งตอนนี้เนี่ยตาสีอยู่ที่ลูดี้นะครับลูดี้น่าจะมาแท้งแทนได้ แต่ถ้าเกิดแท้งไม่ไหวก็ใช้แท้งตัวอื่นอะไรก็ได้นะครับแทนได้เหมือนกัน นอกจากนี้ครับยังมีแปะ debuff หมดสติเพิ่มเข้าไปอีกด้วย 1.5 วินาที เอลกาจึงเป็นตัวที่สามารถ buff ทีมใน PVE ได้ ทั้งในเรื่องของการ buff แม่นยำและเพิ่ม damage ที่ได้รับนะครับจากเป็น debuff ศัตรู เท่ากับว่าเอลกาเป็น 2 in 1 นะ เหมือนแฝดเลย แล้วก็เอลกามี stun ด้วย skill หมู่ CC ลง arena ดีครับผม มี damage ตัวเองที่เสถียรครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากตัวหนึ่งเลยนะ เชียร์ว่าเปิดครับผม โอเคสำหรับบิวของเอลก้านะก็ จะเป็นลูกเต๋าอัตรา critical เหมือนเดิมแหละแม้ว่าน้องจะมีอัตรา cri อยู่แล้วแต่น้องเนี่ยเก่งใน arena ด้วยนะครับก็จะเชียร์เป็นอัตรา cri มากกว่าหรือจะแซมแซมเป็นความเสียหาย cri บ้างก็ได้นะได้เหมือนกันเครื่องประดับก็จะเป็นแม่นยำก่อนแล้วก็ความเสียหาย critical ครับตามสูตรตัว damage ทั่วไปเลยในส่วนของกลัดกร่อนเนี่ยเพิ่มเติมนิดนึงคือเดี๋ยวจะมีตัวละครใหม่เข้ามาอีกตัวหนึ่งคือทรูธนะครับซึ่งทรูธเนี่ยจะตีแรงมากถ้าเกิดศัตรูเนี่ยติดสถานะกลัดกร่อนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วย support ทรูธได้ถ้าใครเปิดน้องมาหรือทำดาวน้องสูงเนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มเติมแรงขึ้นมากครับคอนเทนต์ที่ใช้งานได้คือทุกคอนเทนต์เลยน้องมาเป็นเหมือนกับเลกิงเลฟเหมือนแฟดครับ damage ยังไม่ชัวร์ว่า damage น้องแรงแค่ไหนแต่คิดว่าไม่ถึงขั้นเลกิงเลฟกับแฟดหรอกแต่ถือว่าแรงระดับหนึ่งเลยนะอ้างอิงว่าเป็นตัวพิเศษได้ทั้งที่เป็นตัวธรรมดาไปได้ทุกคอนเทนต์ครับ buff แม่นได้ buff แม่นเนี่ยใช้เกือบทุกคอนเทนต์นะที่ไม่ได้ใช้เนี่ยจะเป็นบอสกิลบอสกิลเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ buff แมนก็ได้แต่น้องก็มี debuff ที่เหมือนลิโป้ซึ่งลิโป้เนี่ยใช้ในบอสกิลไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ามันแปะไม่ติดติดโล่ติดอะไรเยอะมากมายเลยนะก็น้องลงได้หมดครับ arena ได้ guild war ได้ครบทุกอย่างเลยทีนี้เหตุผลที่ควรเปิดกับไม่ควรเปิดมันได้ทั้ง2กรณีถ้าเอาเหตุผลที่ควรเปิดก่อนเลยก็คือมันแค่10,000 โรครับราคาถูกเป็นตำแหน่ง 2 in 1 เปิดมาเก่งเลยมี skill หมู่ลง arena ได้ใช้งานได้หลากหลายเชียร์ว่าเปิดได้เปิดนะครับใครไหวเปิดเลยแล้วทีนี้ถ้าเกิดพี่ผมอยากเก็บไว้เปิดทรูดอ่ะได้นะคืออย่างนี้ครับเอลก้าเนี่ยเป็นตัวธรรมดาคำว่าเป็นตัวธรรมดาหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันจะเหมือนกับเคสของเซอินครับที่เดี๋ยวพอผ่านไป 2-3 เดือนเนี่ยมันจะเข้าใบเลือก legend ใหม่ก็คือ legend 5เท่ากับว่าเพื่อนๆสามารถรอนะครับไปเปิดใบ legend 5 ฟรีๆได้คุณอาจจะเก็บเศษนะครับมันจะมีเศษชิ้นส่วนอันนี้อยู่เราสามารถสะสมเอาไว้ล่วงหน้าได้แล้วพอมันอัพเป็น legend 5เนี่ยเราสามารถมา craft เป็น legend 5ได้แล้วก็กดตัวน้องมารัวๆได้ครับทำให้คุณค่อยไปทำดาวตอนนั้นก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเงิน 10,000 โรหรือว่า1ล้านเพชรไปตอนนี้แต่ถ้าเกิดคุณเปิดตอนนี้พอมันเข้าระบบนี้มาเนี่ยคุณก็สามารถดันขึ้น10ดาวได้เร็วอันนี้คุณลองชั่งใจดูว่าคุณพร้อมหรือเปล่าถ้าทรัพยากรพร้อมก็เปิดน้องถ้าทรัพยากรไม่พร้อมอยากได้ทรูธมากกว่าก็เก็บไปเปิดทรูธครับส่วนทรูธเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันต่อโอเคไหมนี่คือความสามารถของเอลกาครับขอไปแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันเนาะตัวต่อมาเลยแล้วกันอันซิออนตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับอันซิออนเนี่ยมันคือเมเดียตีประชิดครับมีความสามารถเหมือนเมเดียทุกอย่างเลยนะมีเพิ่มโจมตัวเองลดเกราะศัตรูมี buff cri ตัวเองเพิ่มแม่นตัวเองแล้วก็มี buff เพิ่ม damage ในการตีบอสนะครับในฝันร้ายนะซึ่งถ้าเกิดเรากลับไปดูเมเดียเนี่ยมันจะมีความสามารถแบบเดียวกันเลยก็เพิ่มโจมนะครับลดป้องกันแล้วก็จะมีเพิ่ม cri เพิ่มแม่นตีบอสแรงนะครับเหมือนกันเลยตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้เป็นทางเลือกในการสู้กับฝันร้ายยามราตรีที่เป็นคอนเทนต์ใหม่ที่จะเข้ามาในฝันร้ายชั้น 30 ขึ้นไปใครที่ไปถึงชั้น 30 แล้วเนี่ยก็จะได้ใช้อันซีออนนะครับในทีม 2 ทีม 3 นั่นเองส่วนคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยบอกเลยว่า น่าจะไม่ work นะ เพราะว่าอย่างกรณีของเมเดียเนี่ยมันเป็นตัวตีไกลทำให้บางครั้งเนี่ยเราสามารถเอามาใช้เป็นตัว damage เปล่าๆได้อันซีออนก็เช่นกันสามารถใช้เป็นตัว damage เปล่าๆได้ครับ แต่อาจจะไม่ดีเท่าเมเดียเพราะว่าติดเรื่องระยะการโจมตีเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเขานะครับนิดนึงบิวก็เหมือนกันครับ เน้นไปที่อัตรา critical เป็นหลักแต่อาจจะใส่แซมๆความเสียหาย critical ได้ ประดับก็เป็นแม่นยำกับความเสียหาย critical นะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีเบริก้าอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ได้เหมือนกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเนาะเบริก้านะครับรีเมคมาใหม่แล้วเรียกได้ว่าเทพซ่าพอสมควรเลยนะ อย่างแรกเลยคือความสามารถดั้งเดิมของเบริก้าเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีการ buff ให้ดีขึ้นด้วยเปอร์เซ็นต์ damage ของเบริก้านะครับ up ขึ้นหมดเลยนะทำให้เบริก้าเนี่ยกลับมาเป็นตัวละครในยุคปัจจุบันที่มี damage พอรับได้อาจจะไม่ได้แบบว่าแรงเวอร์เท่ากับตัวละครใหม่เลยทีเดียว แต่ว่าไม่ขี้เหร่เหมือนตัวละคร gen เก่าแล้วอยู่ในจุดช่วงที่ใกล้เคียงกับตัวละคร gen ใหม่ครับมีการโจมตีธรรมดาติดแข็งทื่อเหมือนเดิม อันนี้คนเล่นใหม่ดีนะครับเพราะว่ามันช่วย CC บอสในด่านธรรมดาได้บอสใน stage เนี่ยไม่ค่อยมีต้านทานสถานะทำให้คุณสามารถแปะให้บอสเนี่ยติดแข็งยาวๆได้ แล้วพอบอสติดแข็งยาวๆเนี่ยคุณจะเอาลูดี้ไปแทงก็สบายแล้วครับเพราะว่าลูดี้โดนตีไม่ตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถหยิบเบริก้าเข้าทีมได้เลยนะสำหรับใครที่มีเบริก้าอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยจะมีความสามารถคล้ายๆกับเมเดียกับอันซิออนแต่จะ drop ลงมานิดนึง คือจะไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนะ แล้วก็จะมีลดเกราะเหมือนกันกับเมเดียกับอันซิออนเลย ส่วนไม้ตายครับ มีการเปิด buff นะครับเหมือนกันคือเพิ่มอัตรา cri 24 แล้วก็เพิ่มแม่น 60 เหมือนกันกับเมเดียกับอันซิออน และความสามารถดั้งเดิมของเบริก้าครับที่เป็น skill หมู่ยังอยู่แถมเพิ่มเปอร์เซ็นต์โหดมากเป็น 2,000%ระยะไม่ได้กว้างมากนะ 2 เมตร แต่ก็เป็น skill หมู่เนาะคำสาปนะครับห้าม heal เมื่อก่อนแปะได้แค่ 5 วิ ตอนนี้ปรับใหม่เป็น 10 วิแล้ว เท่ากับว่าสามารถใช้เบริก้าเนี่ยเป็นตำแหน่งกึ่งกึ่งหงอคงได้ ก็คือหงอคงเนี่ยจะมี buff จุดอ่อนกับ buff คำสาปเนาะเบริก้ามีคำสาปครับเอาไปลงทีม 2 ทีม 3 ที่ไม่มีหงอคงได้เลย นอกจากนี้ถ้าเกิดใส่เบริก้าเข้าทีมนะก็จะสามารถตีบอสในฝันร้ายได้แรงเหมือนกับอันซีออนแล้วก็เมเดียครับโดยรวมแล้วเบริก้าเนี่ยจะน่าใช้กว่าเมเดียแล้วก็อันซีออนนะเพราะว่าตัวเบริก้าเนี่ยมันสามารถใช้งานได้กว้างกว่า อันนี้ถ้าพูดถึงความภาพรวมนะจะใช้ได้กว้างกว่าลง stage ได้ลงฝันร้ายได้ แน่นอนว่าเอาไปลง arena ลงหอคอยลงกีวอลเนี่ยได้ด้วยนะครับสำหรับตัวละครเบริก้านะ แต่คิดว่าเบริก้าน่าจะตีเบากว่าเมเดียนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะ ขอติดไว้ก่อนนะครับตัวละครต่อมานะครับที่เราขอพูดถึงล่วงหน้าไปก่อนเลยนะ ก็คือ Truth ครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาแวะมาเพิ่มอีกคลิปหนึ่งเนาะ Truth เนี่ยยังไม่มาใน patch นี้ แต่ว่าสามารถเปิดหลุด rate ออกจากตู้อื่นๆได้ ถ้าใครหลุด rate มาได้ก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะ Truth เป็นตัวละครราคา 20,000 โรครับหรือว่าตัวพิเศษนั่นแหละ แต่จะไม่โดดเด่นเท่าตัวอื่นนะ เพราะว่าเขาจะเก่งใน PVE เท่านั้นครับ ลง PVP เนี่ยไม่ค่อย work นะ ไม่เหมาะดีกว่าเนาะskill damage นะครับไม่ได้เยอะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่ได้สูง แต่จะมาในรูปแบบของการลด cooldown skill เหมือนกับวาเนซ่าแล้วก็เอสครับ ไปเน้นใช้ ulti มากกว่านะ แล้วก็ทรูเนี่ยจะเน้นจุดเด่นเรื่อง ulti เนี่ยมหาศาลมากๆครับ ต่อมาครับจะมี buff ให้ทีมครับ โดย buff ให้ทีมเนี่ยมันบอกว่าเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดบ้าคลั่งนะครับจะเพิ่มปริมาณ damage สุดท้าย 30% อันนี้ต้องนิดหนึ่งครับ ความสามารถของทรูธจะทับกันกับของคาม่านะ คาม่าเนี่ยจะเป็นชื่ออื่นก็จริงแต่ว่า test แล้ว damage เท่าเดิม ของคาม่านะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติดกรรมสนอง มันจะเพิ่มความเสียหายสุดท้าย 30%เป็น buff แบบเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัวเดียวได้ ถ้าใครเปิดทรูธมาก็สามารถถอดคาม่าได้ ใครเปิดเอลก้ามาก็ถอดลิปโปได้ครับ แล้วก็ไปใส่ตัวแทงตัวอื่นแทนได้นะทำให้ damage ทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆเลย ทีนี้เรามาดู skill ไม้ตายกัน skill active ของเขาเนี่ยบอกว่าแจก buff ก่อนให้ตัวเอง 10 วิ buff ที่ได้คือเพิ่มโจม 30 ทำให้ทรูตีแรงมาก ความแรงของทรูเนี่ยผมยังไม่ทราบชัดเจนนะว่ามันแรงระดับไหน แต่คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับพวกเลกิงเลฟหรือว่าแฟดได้ อันนี้ยังไม่เคาะนะครับเรื่อง damage แต่คิดว่าแรงกว่าตัวละครพิเศษทั่วไป มีเพิ่มอัตรา critical 24% กับอัตราจุดอ่อน 24%ทำให้ damage เสถียรมากนะ แล้วก็ buff ตรงนี้ไม่โดนลบด้วยนะครับ มีการลบ buff ด้วยนะ ต่อมาทำ damage 1,500% ครับ แต่เป็นเป้าเดี่ยวนะ แล้วก็เมื่อโจมตีสำเร็จครับ จะแปะบ้าคลั่งนะครับ 10 วินาที ตัวบ้าคลั่งเนี่ยไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะ เป็น mark บนหัวศัตรูเฉยๆเพื่อเอาไปให้ skill 2 เมื่อกี้ทำงานครับ นอกจากนี้ครับ มันจะเพิ่มปริมาณความเสียหายของ skill นะครับ แบบคูณทีละ 30%ก็คือมันจะแรงขึ้น 1.3 เท่านั่นแหละของ skill 1,500%นะ โดยรวมๆแล้วมันจะขึ้นไปถึงประมาณ 3,000%ได้ ถ้ามีสถานะเลือดไหล เผาไหม้ แล้วก็สึกกร่อน อยู่บนหัวศัตรู มีอะไรบ้าง เลือดไหลคือเซอินครับ เผาไหม้เนี่ยน่าจะเป็นโออิคัสโซนะ หรือไม่ก็ชิรานุยไมนะครับสองตัวนี้แปะเผาไหม้ได้สึกกร่อนคือเอลกาครับ ถ้าในทีมเรามี 3 ตัวละครที่ว่ามาเนี่ยทรูจะตี skill นี้แรงมาก แล้วทรูมีลด cooldown ทำให้ออก skill นี้ได้บ่อยครับทำให้ทำ damage ได้สูงจากการใช้ไม้ตายนะ จะเป็น mechanic ที่ไม่เหมือนกับตัวละครทั่วๆไปในเกมเท่าไหร่นักนะครับ ข้อดีคือน่าจะแรงมาก ข้อเสียคือมีความจุกจิกในการจัดทีมนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราเสียเวลานิดเดียวจัดทีมได้นะครับ ข้อเสียหลักๆของทรูนะครับคือเรื่องของการที่เอาไปลง arena ไม่ดี เพราะว่าไม่มี skill หมู่เนาะไม่มีสถานะ CC ครับเป็นตัวละคร damage ดิบๆเลย ในหอคอยเนี่ยอาจจะพอเอาไปใช้งานได้ก็คือเน้น damage โถมไปเลย ทิมทีละตัวได้ แต่ว่าใน arena ที่เน้นการสาด skill หมู่หรือสถานะเนี่ยน่าจะไม่เหมาะนะครับสำหรับทรูธนะตำแหน่งเหมือนกันคือคาม่าครับดาวแนะนำ1ดาวขึ้นไป ลูกเต๋าอัตรา cri เหมือนเดิม หรือความเสียหาย cri ก็ได้ ประดับนะครับแม่นยำก่อนแล้วก็ความเสียหาย critical ครับ ทีนี้เปิดหรือไม่เปิดดี อันเนี้ยน่าจะเป็นตัว top tier damage เหมือนกันนะครับ ติดชาร์ต S บวกเลยสำหรับการลง PVE เท่านั้นนะ แต่ว่ามันจะลง PVP ไม่ได้ ถ้าคุณมองความคุ้มค่าในการใช้งานหลาย ๆ คอนเทนต์เนี่ย ก็อาจจะเลือกข้ามทรูธครับ หรือจะเปิดแค่ 1 ดาวมาใช้ก่อนก็ได้ แล้วไปเปิดเอลกามาที่เอลกาเนี่ยสามารถลงคอนเทนต์ได้หลากหลายมากกว่า 1 ล้านเพชรเปิดเอลกาแล้วก็เปิดทรูธอีกสัก 2-3 แสนทำ1ดาวพอ ผมว่าเป็น choice ที่ประหยัดเหมาะกับสายฟรีครับ ส่วนถ้าเป็นสายเติมเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้ว เปิดอยู่แล้วเนาะ อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากใช้ทรัพยากรแบบไหนนะครับ ซึ่งมันก็ตัดสินใจได้เลยนะ ตัวละครเพิ่มเติมที่เข้ามาในเกมนะครับ ก็จะมีในส่วนของซีตันนะครับที่มาเป็นตู้ตั๋วฟ้านะ ก็นิดหนึ่งแล้วกันซีตันเนี่ยเป็นตัว support ที่มีตำแหน่งความสามารถหลักๆในการใช้งานเนี่ยคือการเอามาล้างสถานะครับ เพราะว่าซีตันเนี่ยเป็นตัวล้างสถานะในเกมที่มีแค่ไม่กี่ตัวนะ อีกตัวหนึ่งคือคานเฮรอนครับ นอกนั้นเนี่ยไม่มีแล้ว option เสริมของซีตันก็คือมีลดเกราะครับ แต่เราไม่ค่อยได้เอาซีตันมาใช้เพราะว่าต้องการใช้ตรงนี้หรอก หลักๆ คือเอามาเพื่อล้างสถานะมากกว่า มันก็จะมีใช้ใน dungeon โกเลมนะ dungeon เหรียญตราครับกับบอสอีฟริตเอามาล้างไฟออกเนี่ย2 content arena กับหอคอยพอใช้งานได้นะครับเป็นทางเลือกในการใช้งานได้ เปิดก็ได้นะ ตั๋วฟ้า แต่ว่าถ้าจะลงทุนเปิดเยอะเนี่ยผมมองว่าอีกตัวหนึ่งน่าสนใจกว่า ก็คือหลี่จิ้งหลี่จิ้งเนี่ยเข้าเกมมาด้วยครับเป็นตั๋วฟ้าหลี่จิ้งเนี่ยไม่ได้ใช้งานใน PVE นะ เป็นตัวใช้งานใน PVP ซะมากกว่าครับ แต่ว่ามันทำดาวแล้วค่อนข้างดูคุ้มค่ากับการใช้งานนะ ของซีตันเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำดาวสูงมากนักก็ได้ คือทำก็ดีไม่ทำก็ได้ แต่ของหลี่จิ้งเนี่ยถ้าเกิดทำเนี่ยมันเอาไปใช้งานได้จริงจังใน PVP นะครับ เพราะว่ามันถึกขึ้นเนาะหลี่จิ้งเป็นตัวแท้งที่สามารถลบ buff ได้ครับ คือตอนนี้ในเกมเนี่ยไม่มีตัวแท้งที่สามารถลบ buff ได้นะหลี่จิ้งจึงเป็นตัวแท้งตัวเดียวในเกมที่สามารถลบ buff ศัตรูได้ เราก็เหมาะกับการเอามายืนค้ำ มียั่วยุนะครับ มีลบ buff แล้วก็อึดพอสมควรเลยหลี่จิ้งเป็นตัวที่ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างถึกมากๆนะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นทางเลือกในการใช้งานครับ ใครที่อยากดัน arena 33 หรือว่ากีวอลเนี่ยก็หลี่จิ้งเหมาะกว่าซีตันนะ อ่ะแวะนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้มีโค้ดคูปองอยู่ 4 โค้ดนะ มีแจกเป็นของขวัญเทพธิดากับพีน่าด้วยนะครับ อย่าลืมไปแลกกันเลยนะ ทีนี้เรามาดูอัปเดตอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ ตอนแรกเนี่ย login เข้ามาเนี่ยมันจะมีกระดานเช็คชื่อก่อนเลยนะ โดยกระดานเช็คชื่อเนี่ยวันแรกนะครับเราจะได้ไฮลอดลูดี้ไปเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆทุกคนจะได้ลูดี้แน่นอนนะ ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของตัวโค้ดนะครับที่แจกเนี่ยเขาแจกของขวัญเทพธิดามาด้วย โดยของขวัญเทพธิดาเนี่ยมันจะสามารถเลือกตัวละครพิเศษได้นะ ผมเชียร์ว่าตัวละครแรกที่ควรเลือกมานะครับคือเลกิงเลฟหรือไม่ก็บรันแอนด์บาลันเซลนะสองตัวนี้ตัวไหนก็ได้ครับ บรันแอนด์บาลันเซลอาจจะดู เหมาะกับการลุยด่านมากกว่า เพราะว่าสามารถใส่สล็อตเพิ่มได้นะ ก็จะเชียร์เป็นบัตแอนด์บันเซลมากกว่าละกัน แล้วก็รองลงมาเป็นเลกิงเลฟครับ แล้วก็ตามด้วยเพลตัน เพลตันเนี่ยจริงๆเป็นตัวที่ดีมากนะ แต่ว่ามันมีทางเลือกตัวอื่นพอใช้งานแก้ขัดไปก่อนได้ ก็บัตแอนด์บันเซล1นะครับเลกิงเลฟ2แล้วก็เพลตัน3นะฮะ ผมให้ลำดับความสำคัญประมาณนี้ ตู้กาชานะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้พูดถึง 1 ตู้ก็คือตู้รวมนะครับฉลองครบรอบ 1 ปีนะตู้นี้ผมมองว่าไม่ได้เหมาะกับคนเล่นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยมันจะมี rate up รวมกันหลายตัวทำให้การเปิดตู้นี้เนี่ยมันจะกระจายตัวละครซ้ำไปหลายตัวมากนะครับจึงไม่เหมาะกับการที่เราต้องการโฟกัสตัวละครเป็นตัวตัวไป อย่างตัวละครอย่างเรกิงเรฟแฟร์มันจะมี rerun ในเร็วๆนี้เพลตันด้วยตัวหนึ่ง3ตัวเลยใกล้จะ rerun อยู่แล้ว ผมว่าถ้าเกิดใครจะทำ3ตัวนี้ไปรอ rerun จะตรงโจทย์มากกว่านะครับตอบโจทย์กว่าเพราะว่าเปิดได้เน้นๆเลยนะ ตรงนี้เนี่ยเปิดมาก็คือสุ่มหมดเลย ข้อดีคือใบเลือกสามารถเอาไปเลือกได้ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมัน RNG นะ อันนี้ก็ลองชั่งใจดูจะไม่ค่อยแนะนำครับตู้ อื่นๆนะก็จะเชียร์หลี่จิ้งนะครับตู้ฟ้าผมแอบเปิดไปแล้วซีตันก็เปิดได้เหมือนกันถ้าใครมีตั๋วเหลือเนี่ยก็เปิดทำดาวขึ้นมาจ่อสัก5ดาวก็ได้ครับทีนี้เราแวะมาดูอัปเดตอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับก็จะมีในส่วนของคานิวาลนะตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นการทำ quest แล้วก็รับของได้เลยมีตัวละครดีนะครับที่แจก3ตัวเลยนะคือโอมกพีดำแล้วก็เซี่ยงหวี่ครับซึ่งต้องใช้หมดเลยนะ3ตัวนี้นะโอมกกับพีดำลง arena เก่งหอคอยเก่งครับส่วนเซี่ยงหวี่เนี่ยเอามาใช้แทนเพลตันก่อนแก้ขัดได้หรือถ้าเกิดใครเล่นมานานแล้วก็เตรียมมาไปใช้ในฝันร้ายยามราตรีได้ครับต่อมาก็จะมีในส่วนของการอัปเดตระบบเครื่องประดับนะที่เพิ่มเติมเข้ามาโดยเครื่องประดับเนี่ยขยายเป็นเลเวล7แล้วนะครับก็สามารถอัพขึ้นเป็นเลเวล7ได้เลยนี่จิ้มจิ้มเข้าไป และมันมีระบบใหม่ครับที่เป็นระบบเกียรติคุณนะครับเลเวลจะเปิดใช้งานเมื่อเราอัพเลเวลเครื่องประดับทั้งหมดนะโดยถ้าเกิดเราไม่อัพประดับหลบเนี่ยเราจะไม่ได้พอเราอัพขึ้นมา1ปุ๊บนะครับจะเกิด buff ความเสียหายเพิ่มเติม 1% อันนี้คือเลขสีฟ้านะโอกาสติดเลขสีฟ้าเพิ่มขึ้น 1% ครับก็เรียกได้ว่าใช้แต้มหนักหน่วงมากเลยนะในการดันขึ้นเลเวล7นะครับแล้วก็ต้องมาอัพในส่วนของเครื่องประดับหลบด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าควรทำเฉพาะตัวละครที่มันลงได้ทั้ง2คอนเทนต์นะคือลง arena ได้ด้วยลง PV ได้ด้วยถ้าเป็นตัวละครที่ลงได้อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มทำตรงนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะนี่ขนาดผมดองมาบ้างแล้วนะเนี่ยยังทำตัวแรกไม่ได้เลย <laughs> โอ้โห อ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการจัดทีมแล้วกันนะที่อัปเดตมาใหม่เลยนะครับก็คือในส่วนการจัดทีมลุยสเตทตอนนี้ปลดล็อกมาเป็น15ตัวแล้วสูงสุดนะก็ผมเอานำเสนอแบบนี้แล้วกันเป็นไอเดียเดิมนะครับต่อยอดมาจากของเดิมก็คือเราจะอัดมุมเหมือนเดิมแล้วก็จะช่องที่ว่างไว้รอบๆข้างตัวแทงเพื่อไม่ให้โดน skill หมู่นะแล้วก็จะใส่ตัวระยะประชิดเนี่ยนะครับรอบข้างแล้วก็ตามด้วยตัวละครระยะไกลเนี่ยอยู่รอบนอกนะก็จะเป็นไอเดียหนึ่งแล้วกันในการใช้งานอย่างตอนนี้เนี่ยเรามีลูดี้มายังไม่มีทรูธเนาะก็อาจจะใช้ตี้ผมเปลี่ยนเป็นโออิคัสโซดีกว่าผมเปลี่ยนไมค์เป็นคัสโซนะจึ๊บก็อาจจะยืนหน้าตาประมาณนี้ไปก่อนได้ครับตำแหน่งเมเดียเนี่ยใช้เป็นรินก็ได้นะถ้าใครมีรินก็รินถ้าใครไม่มีรินก็ใช้ตัวละครอะไรก็ได้ที่มันตีแรงๆอ่ะยัดๆไปก่อนซึ่งเมเดียผมดาวเยอะกว่าแล้วแล้วมันแรงกว่ามากนะก็เลยใส่เมเดียเข้ามาที่เหลือก็เอสก็ได้ครับตอนนี้ทรูยังไม่มาก็ใช้คาม่าไปก่อนลูดี้มีโล่คาม่าผมว่ายืนได้สบายละไม่ต้องห่วงเลยเนาะก็จะเป็นหน้าตายืนประมาณนี้ปักกล้องไว้ที่เซอินเหมือนเดิมเพื่อเผื่อดึงบอสได้ gameplay ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับนี่เจอมอนหมู่ใช่ไหมเจอมอนหมู่ก็เซอินดึงมาแล้วก็มาลุมกระตืบเลยถ้าดึงไม่ได้เนี่ยก็จะเสียเวลานิดนึงนะถ้าใครขยันก็มาปรับมุมกล้องเพิ่มเติมได้ครับในส่วนของอัปเดตอื่นๆนะครับก็จะมีการขยายหอคอยไม่สิ้นสุดเพิ่มเติมนะตรงนี้เนี่ยก็มาไต่ต่อได้นะครับอีก100ชั้นเลยนั่นเองนะที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ฝันร้ายยามราตรีนะครับที่ผมยังปลดล็อกไม่ได้เนาะในคลิปนี้เอาไว้เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งเป็นคลิปแยกครับว่าจะเล่น Formation Team ประมาณไหนนะในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอให้เพื่อนๆ enjoy กับคอนเทนต์ฉลองครบรอบ1ปีของ patch นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า